สวัสดีค่ะแก้มใสใสเกษตรตัวน้อยเดินตามให้พอด้วยจ้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแก้มด้วยนะคะห้ามกดไลค์ไปชมกันเลยค่ะ มือนี้น้องแก้มสิมาเว้าเรื่องธาตุเหล็กให้ฟังด้วยจ้าแต่น้องแก้มสิให้ทุกคนเมืองบรรยากาศที่น้องแก้มสิเลี้ยงหมูในมือนี้ก่อนด้วยจ้าเดี๋ยวน้องแก้มเลี้ยงหมูตรงนี้เสร็จแล้วจนหอดขอสุดท้าย เลี้ยงน้องหมูที่ตามก้นน้องแก้มมาพ่อน้องหมูก็หิวข้าวเดี๋ยวน้องแก้มก็สิเลี้ยงหมูจากกาจังสิเอ่อมาเลี้ยงของหมูแล้วจังมาบอกให้ฟังด้วยจ้าเพราะตอนนี้ทั้งหมูแม่แล้วก็ลูกหิวข้าวแห้งด้วยจ้าเดี๋ยวน้องแก้มก็สิมาอธิบายเรื่องของธาตุเหล็กเรื่องฉีดธาตุเหล็กแล้วก็บ่ฉีดมันเกิดเหตุจังใดเฮาขายหมูเฮาต้องฉีดธาตุเหล็กบ่หรือสิบ่ถือบ่ฉีดเด้อจ้าเดี๋ยวน้องแก้มก็ขอเลี้ยงหมูกันเด้อจ้า ออกจากรถสุกแล้วมาสุกรถไปกันเด้อจ้าแม่น รถกับสีหน้ากากเด้อจ้า ตอนนี้น้องแก้มก็สิพร้อมไปเลี้ยงหมูแล้วเด้อจ้า มื้อนี้น้องแก้มบ่ได้เลี้ยงคนเดียว ให้แม่มาเลี้ยงไปเลี้ยงหมูกับอีแม่ ตอนนี้อีพ่อบ่อยู่พ่อพ่อนั่นได้ไปเอายาเพื่อที่จะมาฉีดหมู แม่หมูป่วยพ่อกัดกันหมูอ่านเด้อจ้าจ้าเดี๋ยวเราแกะกลับมาเบิ่งบรรยากาศน้องแก้มเลี้ยงหมูกับอีแม่กันเด้อจ้า เดี๋ยวเราแก้มไปเลี้ยงกันเลยนะจ้า น้องแก้มลืมที่ตัก น้องแก้มสิเป็นคนให้เขาหมูหน่อยแม่ก็ใช่แม่หมูนะจ้า น้องแก้มแป้งหัวอาหารกันด้วยจ้า เอาหัวหอมหมู จ้าพ่อน้องแก้มไปเลี้ยงหมูมากับเมื่อยแห้งด้วยจ้า อ่าน้องแก้มกับสีนางทั้งปีบด้วยจ้าน้องแก้มกับสีมาบอกเรื่องให้ฟังกันเลยเด้อจ้ากับสีเขาเรื่องกันเลยข้างหลังกับสีเห็นวิวหมูหน่อยกินเขาด้วยจ้า เรื่องธาตุเหล็กอ่า หมูหน่อยออกมาใหม่ฉีดบ่ฉีดน้องแก้มกับสีอ่อยฟังหมูหน่อยตัวใดที่เฮาสิเอาไว้เป็นพอพันธุ์แม่พันธุ์หรืออีหยังต่างๆที่เฮาสิเก็บเลี้ยงไว้เป็นตัวแม่ตัวพ่อหรือเป็นหมูที่เฮาสิเก็บเลี้ยงไว้นั่นเองหรือจังใดเฮากะสีสีธาตุเหล็ก ก็ได้เด้อจ้าเพราะที่เฮาสิเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮาก็ต้องสีธาตุเหล็กไว้หรือตัวใดที่เฮาขายเฮาบ่ต้องสีธาตุเหล็กเด้อจ้าเพราะหยังเวลาเฮาขายเอ่อหมูหน่อยนี่คือจังแม่ นมสิบแปดสิบหกเต้าของน้องแก้มได้ลูกสิบกว่าโต ในผ้ายี่สิบมือกะอาน้องแก้มก็ได้หยิบออกไปขายได้จับไว้เพื่อที่จะเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์น้องแก้มก็สีสีธาตุเหล็กแล้วก็วัคซีน ตัวใดที่น้องแก้มสิจับขายน้องแก้มสิบ่สีธาตุเหล็กแล้วก็วัคซีนเพื่อที่ให้คนบริโภคบ่เกิดการอันตรายอ่าในฟาร์มหมูของน้องแก้มก็คือจังหมูหน่อยคอกนั้นเด้อจ้าอ่าอยากออกมาแห้งใจก็ออกมาได้ได้พ่อพึ่งอ่าแม่นั้นพึ่งออกลูกได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งเด้อจ้าได้ลูกกะหลายเติบ ลูกกะกัดเหล็กเพื่อที่อยากจะออกมาแต่ก็ออกมาบ่ได้น้องแก้มก็เลยตัดสินใจว่าจะให้ลูกหมูบรรยากาศข้างนอกบ่ได้อยู่แต่คอกถ้าหมูน้อยอยู่แต่คอกหลายก็สิเฮ็ดให้หมูน้อยผอมแล้วก็จ่อยได้คือจังเฮาเอ่อปล่อยหมูน้อยออกมาข้างนอกได้จังซี่ก็ดีเหมือนกันสิได้มาหากินผักตบน้ำหรือตอนที่เฮาบ่อยู่เพื่อที่จะเฮ็ดให้น้องหมูใหญ่เร็วพอผักบางสิ่งในอ่าฟาร์มของน้องแก้มหมูน้อยก็สามารถกินได้บ่เฮ็ดให้หมูน้อยของน้องแก้มอ่าอันนั้นเด้อจ้าผอมคือจังลูกหมูมานั่นก็ออกมากินอ่าน้องแก้มมาตอนใดก็สิเอาหัวอาหารมาให้เพราะน้องหมูมากินก็บ่แม่นว่าน้องหมูมักแห้งกว่าหัวอาหารเด้อจ้าคือจังผักตบน้องหมูก็พอกินได้ใบกล้วยก็พอกินได้กาปลูกไว้ทั้งให้คนแล้วก็หมูกินแต่หมูน้อยอ่ะกะกินได้กินได้โตที่ใกล้สีออกมาก็ให้กินได้ใบอ่ะน้องหมูคงสิกินบ่ถึงเพราะมันอยู่สูงนอกจากแม่หมูถ้าออกคอกก็กินได้เด้อจ้าเด้อน้องตัวใดอ่าน้ำนมดีก็สิเฮ็ดให้หมูได้ขายในภายยี่สิบมื้อน้องแก้มก็เลยบ่ตัดสินใจที่จะฉีดธาตุเหล็กเพราะหยังเวลาเขาเอาไปเฮ็ดแล้วในธาตุเหล็กของน้องแก้มก็สิย่อยสลายประมาณสามสิบกว่ามื้อยี่สิบกว่ามื้อก็คือมันยังอยู่ในโตของหมูตัวใดที่เฮาสิเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์น้องแก้มก็ขอบอกเลยว่าให้ฉีดธาตุเหล็กไว้เลยตัวใดที่เฮาสิจับขายให้ส่งร้านหมูหันกินในบ้านหรือหันกินอ่าขายเนื้อหมูในบ้านถ้าเฮาบ่ได้เก็บเลี้ยงเองก็อย่าฉีดธาตุเหล็กถ้าเฮาเก็บก็ฉีดธาตุเหล็กไว้ออกภายในสามมื้อก็ให้ฉีดเพราะสั่นถ้าเฮาบ่ฉีดภายในสามมื้ออ่าใหญ่มากก็หนีเฮาก็ฉีดบ่ได้แล้วเด้อจ้าเพราะธาตุเหล็กเป็นธาตุเหล็กที่ต้องฉีดภายในสามมื้ออ่าคือจังแม่หมูออกใหม่น้องแก้มกะบางโตอยากเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กะสีถาดเหล็กไว้คือน้องแก้มก็ขอขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องแก้มจนมาฮอดมื้อนี้แล้วจ้าค่ะขอบคุณค่ะบาย